สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422 จังหวัดสมุทรปราการประกอบพิธีบวงสรวงการจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการประจำปี 2567 นายสุพจน์ พูดเกียรติขจรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีบวงสรวงองค์พระสมุทรเจดีย์เพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการประจำปี 2567 ซึ่งตรงกับวันแรม 5 ค่ำเดือน 11 ของทุกปีโดยประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและปักธูปที่เครื่องบวงสรวงจากนั้นพลเอกอาจศึกสุวรรณธาดาพราหมณ์เจ้าพิธีดำเนินการอ่านโองการบวงสรวงณ มณฑลพิธีพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการการจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 22 ถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2567 โดยมีนายประทีป นทีทวีวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนายสมศักดิ์แก้วเสนาปลัดจังหวัดสมุทรปราการนายวัฒนาเจริญสจิตนายอำเภอเมืองสมุทรปราการนายแพทย์ประภาสผูกดวงสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการดร.วิชัยจันทร์จำรูญประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการเลขาธิการสมาคมสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนายพุทธิชาติเชื้อไทยรองนายกอบจ.สมุทรปราการตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจท้องถิ่นจังหวัดสมุทรปราการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการและพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมพิธี
คำถวายราชสดุดีในจังหวัดสมุทรปราการ 2. อัญเชิญพระบรมเดชานุภาพและพระบารมีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระรัตนราชวชิรวงศ์วรุตมพงศ์บริพัตรสิริวัฒนราช
จนผู้พิพากษาหัวหน้าศาล จังหวัดพระประแดง ครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนะครับตลอดจนรองผู้บริการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการนายอำเภอ ทุกท่านนะครับกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอด้วยครับ
การเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการที่จะช่วยผลักดันการใช้จ่ายงบประมาณที่จัดหามาได้เรือไปด้วยก็สามารถบันทึกภาพต่อเนื่องได้นะคะโดยเชื่อว่า กิจกรรมในวันนี้นะคะก็จะนำ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย